กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss นะคะ ช่วงนี้ตลาดหุ้นปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะ อัปเดตตัวเลขกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชมคะ มูลค่าการซื้อขายถือว่าขยับมานะคะ เล็กน้อยค่ะ ไม่ได้กระโดดเหมือนทุกๆวันนะคะ มีการปรับตัวจากประมาณ ห้าหมื่น ต้นๆนะคะ ขึ้นมาปิดที่ระดับ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ โดย เซ็ต Index นั้นทะยานขึ้นมาบวก สิบ จุดนะคะ ปิดตลาดที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะคะ เซ็ตในช่วงระหว่างวันของการซื้อขายติดลบย่อลงไปลึกที่สุด สิบเอ็ด จุดนะคะ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสามจุดเก้าสาม จุดค่ะ และ เซ็ต Index นั้นทะยานขึ้นมาปิดบวกนะคะ ในนาทีนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุดจริงๆก็ถือว่าจะเป็นเกือบจะจุดสูงสุดของวันนะคะ เพียงแค่ต่างกันจุดทศนิยมเท่านั้นเองค่ะ ก็มาปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า จุดได้นะคะ มูลค่าการซื้อขายของวันนี้นะคะ เฉลี่ยเฉลี่ยก็เฉียดประมาณ หกหมื่น ล้านบาทนะคะส่วน ห้า อันดับหลักทรัพย์นะคะ ตอนนี้ True Corporation ค่ะ ราคาค่อยๆขยับขึ้นมาอย่างค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ แม้บางวันจะย่อบ้าง บางวันจะทรงตัวบ้าง แต่เราก็จะเห็นว่า True นั้นค่อยๆจะ sideway up ค่ะ แล้วก็พยายามจะทำจุดสูงสุดใหม่นะคะ หลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของโครงสร้างทางการเงินนะคะ ทำให้ตัวของ True Corporation จากที่เคยเป็นหนี้มายาวนานนะคะ แล้วก็ตัวของบริษัทไม่เคยมีกำไรเลยนะคะ ก็เริ่มที่จะมีความหวังค่ะว่าปีนี้จะพลิกมามีกำไรจากการไปหาพันธมิตรมาแล้วก็แก้ไขเรื่องของสถานการณ์งบการเงินต่างๆนะคะ ก็ทำให้ราคาของ True Corporation เคยขึ้นไปสูงสุดใน ห้าสิบสอง วีคที่ สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์นะคะ วันนี้ค่ะมาปิดที่ สิบสี่ บาทยังไม่สามารถทำ all time high ได้นะคะ แต่ก็ต้องลุ้นกันค่ะว่า True นั้นจะสามารถขึ้นไปได้หรือไม่นะคะ ตามติดไปด้วยตัวของ พี ที ที ค่ะปตท.เองนะคะก็ต้องยอมรับค่ะว่าราคาค่อนข้างจะผันผวนไปตามราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่ามีหลายปัจจัยค่ะ ไม่ได้ผันผวนเหมือนกับตัวของสผ.นะคะ เพราะว่า พี ที ที เองนั้นก็มีปัจจัยเรื่องของการปรับโครงสร้างของก๊าซ เอ็น จี วี ด้วยนะคะ ก็ทำให้อาจจะเป็นส่วนต่างเข้ามานะคะ ตัวของ พี ที ที เองก็มีรายได้จากทั้ง จี ซี และ พี ที ที อี พี นะคะตัวของ พี ที ที เองค่ะ ก็ขึ้นมาค่อนข้างจะต่อเนื่องจากประมาณ สามร้อย ต้นๆนะคะ สามร้อย ต้นๆค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมานะคะ ปรับตัวขึ้นมาทดสอบที่ประมาณ สามร้อย ปลายๆค่ะ จุดที่ พี ที อี พี ขึ้นมาสูงสุดใน รอบนี้นะคะก็ขึ้นมาถึง สามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะวันนี้ค่ะมาปิดที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะในช่วงรอบนี้ย่อตัวลงไปค่ะส่วนหุ้นตัวอื่นนะคะก็ไม่ได้ผิดโผค่ะเป็นไปตาม top five ที่เราได้รายงานไปในช่วงภาคต้นนะคะช่วงนี้เราไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมคะผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะพูดคุยกับเราอยู่ในสายแล้วค่ะตอนนี้คุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะคุณประกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเซ็ตปิด หนึ่งพันหกร้อยห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะคะปิดยืน หนึ่งพันห้าร้อย ได้วันนี้ค่ะพรุ่งนี้มุมมองคุณประกิตมองเซ็ตยังไงคะ
ครับ จริงๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนือความคาดหมายนิดหนึ่งนะครับ ก็คือถือว่าแกร่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีวางแนวรับไว้ใน top pick วันนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ จุด
ค่ะ
ปรากฏว่ารับได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ เราก็ตีกลับขึ้นมานะครับ
ค่ะ
สัญญาณโดยรวมแล้วดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเราเรายังสบายใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าภาพรวมของตลาดเนี่ยมันยังมีความเสี่ยงเรื่องแรงกดดันจากต่างประเทศอยู่นะครับ โดยเฉพาะ ตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องความกังวลว่าเฟดอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะครับ เราดูความกังวลนี้ได้จากอะไร ก็ดูได้จากตัวตามผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีนะครับ ตัว ten year bond yield ของอเมริกาปรากฏว่ามันมีการพุ่งขึ้นมาแบบผิดปกตินะครับจากระดับ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปลว่าขึ้นมากว่า สามสิบห้า basis point ภายในเวลาเพียงแค่ สิบเอ็ด วันเท่านั้นนะครับ เหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นนะครับ คล้ายกันเลย ก็คือเมื่อตอนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตอนนั้นก็ขึ้นมาจาก หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ มาถึง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลาเพียงแค่ สิบ กว่าวัน นะฮะ หลังจากนั้นก็ขึ้นต่อเนื่องไปอีกกว่า สี่สิบห้าสิบ basis point ซึ่งก่อให้เกิดเรียกได้ว่าเหตุการณ์ปั่นป่วนในตลาดตราสารหนี้เนี่ยมันก็เกิดเป็นความเขาเรียกว่า bond shock นะครับแล้วมันก็เลยกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลกในระยะถัดมา ตรงนั้นเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็มีการปรับลดลงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือตอนนั้นมันมีความกังวลเรื่องของการยุติ คิว อี แต่ตอนนี้มีความกังวลเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเร็วเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ผมคิดว่าเราจะประมาทไม่ได้เลยนะครับแล้วอีกทั้งเนี่ยตอนนี้ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันก็มีเหมือนกลิ่นที่เรียกได้ว่าพร้อมขายนะครับโดยเฉพาะจากสถาบันในประเทศนะครับเราเห็นได้จากสัญญาณการขายใน
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ Future สูงมากนะครับ สี่หมื่น สัญญาในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
บวกกับว่า Trigger Fund ที่มีการเสนอขายไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยกว่า เจ็ดแปด ประมาณ เก้า กองในช่วงตุลาพฤศจิกายนธันวา มันมีทิกไปแค่สองกอง
ค่ะ
เท่านั้นนะครับก็เหลือตั้งเจ็ดกองนะครับก็เป็นความเสี่ยงที่รออยู่นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมของตลาดเนี่ยผมคิดว่าคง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 ยังสบายใจไม่ได้นะครับขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดแบบนี้จริงๆแล้วน่าจะเป็นจังหวะให้เราได้ทยอยขายเอาตังค์ดีกว่านะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแนวต้านของสัปดาห์นี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
แนวต้านของสัปดาห์นี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า นะครับเป็นแนวต้านใหญ่ นะครับผ่านได้ก็
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม แต่ผมคิดว่าเราควรต้องระวังด้านล่างมากกว่าก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับคือวันนี้ระวัง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่
ค่ะพรุ่งนี้
ปรากฏว่ามันแข็งแกร่งนะครับเราก็มารอดูกันที่
ก็คือ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับถ้าหลุดจาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นี่ก็เชื่อว่าคงกลับมา
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ครั้งหนึ่งแล้วก็คงลงยาวนะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ
ครับครับ
ถ้าหลุดหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ลงไปแล้วคะ ลึกไหมคะ ลึกขนาดไหนคะ
ก็ก็คงลึกก็คงลึกครับส่วนลึกเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งดีกว่า
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้ถ้าขึ้นไปเป็นจังหวะของการขายนะคะ
ผมว่าขายเอาตังค์ดีกว่า
ค่ะ
เอาตอนนี้นะคือจริงอยู่คือตลาดเราตอนนี้มันมีความหวังอยู่เรื่องหนึ่งก็คือการที่กนง.นะครับอาจจะมีการพิจารณาลดดอกเบี้ยลงมานะครับซึ่งซึ่งถ้าลดดอกเบี้ยลงมาจริงเนี่ยผมคิดว่าก็คงสามารถทำให้ พี อี ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันสามารถที่เราจะยอมรับเทรดกันที่ พี อี ที่แพงขึ้นได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราผมคิดว่ายังยังไม่น่าจะไปพูดกันถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่ากว่าจะกนง.จะประชุมมันเดือนหน้าแล้วตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องต่างประเทศเนี่ยน่าจะเป็นตัวกดดันใหญ่มากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ามุมมองทั้งปีคุณประกิตมองยังไงคะ
ก็
ยังเหมือนเดิมไหมคะ
ยังเหมือนเดิมนะครับว่าเราขึ้นไปรอบนี้เนี่ยขึ้นไปเพื่อไปเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ผมว่าทั้งปีเนี่ยเหนื่อยนะครับปีนี้เป็นปีที่เหนื่อยนะครับถ้าถ้าถามว่าใจจริงอยากทำอะไรก็อยากถือเงินสดมากกว่านะครับแต่ว่าโอเค
ค่ะ
ตลาดมันเปิดทุกวันใช่ไหมครับเราก็คงต้องมีกลยุทธ์เพื่อลงทุนบ้างเพื่อให้เงินมันออกดอกออกผลบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดย่อมานะคะ หนึ่งห้าเก้าห้า ต่ำกว่านั้น หนึ่งห้าแปดสี่เราจะรับหุ้นนะคะเลือกกลุ่มไหนตัวไหนดีคะ
ครับ ก็ก็มีแค่บางตัวที่ผมว่าน่าสนใจในช่วงนี้เช่นอิชิเช่นเพรสนะครับ
ค่ะ งั้น งั้นดูให้ทั้งสองตัวเลยได้ไหมคะ ไปที่อิชิก่อนเลยค่ะ เชิงเทคนิคเป็นยังไง
ครับ
พื้นฐานเป็นยังไง จังหวะรับจังหวะถอยอยู่ตรงไหนคะ
คือ ถ้าพื้นฐานผมก็ยังยังยังเราเชื่อว่าเขายังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับเราก็เชียร์กันมาหลายครั้งละราคาพื้นฐานระวังไว้ที่ยี่สิบแปดบาทนะครับ
ค่ะ ยี่สิบแปดบาทค่ะ
ประเด็นประเด็นเก็งกำไรก็แน่นอนก็ประเด็นปัจจัยเร่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ นะครับก็คือตัวไบเล่เวอร์ชันใหม่ นะครับซึ่งไบเล่เนี่ยคุณตันเขาก็มีไปซื้อมานะครับซื้อแบรนด์มาก็เอามาบริหารนะครับก็น่าจะมีการออกผลิตภัณฑ์ภายในเมษายนนี้นะครับอย่างที่สองเนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนซึ่งมันเป็นฤดูที่อิชิขายดีที่สุดนะครับแล้วเราก็คงได้เห็นแคมเปญอะไรมันๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปีที่แล้วแจกปอร์เช่
ค่ะ
ปีนี้อาจจะแจกสิบล้ออย่างเงี้ยครับก็ก็คงต้องติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เรื่องของการขึ้นภาษีชาเขียวเนี่ยไม่กระทบเลยอะค่ะ
ก็ก็ก็กระทบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสรรพสามิตแต่ตอนนี้ไม่ได้ข้อสรุปเลยไง
ค่ะ
นะครับผมก็เลยคิดว่า ตลาดเออราคาหุ้นเนี่ยมันก็โดนเรื่องนี้กดดันมานานแล้วนะครับตอนนี้ขอโฟกัสที่น่าจะเห็นได้ชัดก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่าละ
ก็ยังมีเรื่องของการขยายกำลังการผลิตนะครับก็มีการ
ค่ะ
ลงทุนนะครับก่อสร้างโรงงานไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีนี้ก็น่าจะมีกำลังการผลิตขึ้นมาเป็นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านขวดต่อปีนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องการกระจายสินค้าไปยังตัวอัลฟามาร์ทนะครับเป็นค้าปลีกที่อินโดนีเซียอีกซึ่งเขามีการร่วมทุนกันไว้อยู่แล้วนะครับโดยภาพรวมแล้วผมก็เลยคิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่อิชิเนี่ยน่าเล่นเก็งกำไรได้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือตัวเพสก็มองว่าเป็นหุ้น super turnaround นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะขอดูอีชิอีกสักนิดนึงนะคะ อีชิอีชิยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ขอแนวรับกับจุดถอยนิดนึงนะคะ
ก็มอง
แนวต้านด้วยค่ะ
fair value ยี่สิบแปด บาท
ค่ะ
นะครับถ้าอยากจะซื้อก็หาจุดซื้อก็ได้ตามสบาย นะครับผมคิดว่ามันยังสามารถซื้อได้นะครับ
ค่ะ ต้องต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
เออคิดว่าตอนนี้ก็คงคิดว่ายังดีอยู่
ค่ะยังดีอยู่นะคะ
นะครับถ้าแนะนำไปแล้วบอกจุด stop loss เลยแล้วจะแนะนำทำไม ใช่ไหมครับ
แหมก็ตลาดผันผวนนะคะคุณประกิต
เราก็มองว่ามันดีใช่ไหมมองว่าดีเนี่ยก็แปลว่ามันสามารถซื้อได้นะครับซื้อได้เนี่ยเราก็ดูกันที่มูลค่าพื้นฐานนะครับมูลค่าพื้นฐานยี่สิบแปดบาทมันก็ยังมี
ค่ะ อ่ะโอเคค่ะ ซื้อไม่ต้อง stop นะคะ ค่ะยี่สิบแปดบาท
upside นั่นหมายความว่าเราก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับผมคิดว่านะ
ค่ะยี่สิบแปด บาทนี่ปีนี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
มูลค่าพื้นฐานปีนี้นะคะ
ปีนี้ปีนี้ปีนี้
แต่จะไปถึงไม่ถึงเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะคะ
ปีนี้ ก็ อาจจะมีโอกาสไปได้ใกล้ๆนะครับ
ค่ะอ่า
ส่วนหุ้นตัวนึงก็คือตัวเพสนะครับก็ก็มองว่าเป็นหุ้น
อีกตัวหนึ่งค่ะ ค่ะ
super turnaround นะครับปีที่แล้วขาดทุนประมาณสองร้อยล้านปีนี้ก็น่าจะพลิกกลับมาเป็นกำไรระดับพันล้านได้ ปัจจัยบวกก็มีเรื่องของการโอนคอนโดขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นมหานครเอาขออภัยไม่ได้มหานครนะครับก็เป็นมหาสมุทรที่หัวหิน
ค่ะ
นะครับเอ่อแล้วก็ The Ritz Carlton นะครับเอ่อ Residence นะครับก็เป็นโครงการใหญ่อีกโครงการหนึ่งก็น่าจะทำให้เพสเนี่ยมีกำไรขึ้นมานะครับแล้วก็ปีหน้าก็จะมีมหานครเข้ามาด้วยนะครับก็ภาพโดยรวมแล้วก็กำไรก็จะเริ่มเติบโตต่อเนื่องละนะครับก็พลิกจากขาดทุนแล้วสามารถกลับมาเป็นกำไรได้นะครับ
ค่ะ มองแบบนี้
ก็มองมูลค่าพื้นฐานไว้ที่ สี่บาทสี่สิบสี่ ตังค์ก็เป็น พี อี เพียงแค่ห้าเท่านะครับซึ่งมันเป็นระดับ พี อี เป้าหมายที่ค่อนข้างต่ำถ้าเทียบกับ developer ที่มีรายได้ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่เราจะอยู่กันที่แปดเท่ากว่า
ค่ะสี่บาท
นะครับก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ upside ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีพื้นที่ในการเก็งกำไรได้
สี่บาท สี่บาทสี่สิบสี่ ตังค์เองเหรอคะ จากการ turnaround จาก แปดบาทแปด สามบาทแปดสิบนี้มี upside แค่นิดเดียว
อย่างที่บอกสี่บาทสี่สิบสี่ตังค์นี่ พี อี ห้าเท่า
ค่ะ
นะครับถ้าจะเอาแปดเท่าก็หกบาท
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นขอแนวรับนิดนึงนะคะ
ก็ซื้อได้
ค่ะ
ซื้อได้ครับ
ซื้อได้นะคะ
อยากซื้อก็ตามสบายรอรับได้ครับ
ค่ะ อ่า มาย้ำกลยุทธ์กันนะคะสำหรับภาพของ หนึ่ง เดือนนิดนึงนะคะสำหรับภาพของ หนึ่ง สัปดาห์คุณประกิตยังคงมองว่าอาจจะมี upside จำกัดที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะคะขยายใหญ่ไปหน่อย
ครับครับ
หนึ่ง เดือนค่ะ หนึ่ง เดือนนี้เรามี upside มากกว่าเดิมไหมคะ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนี่ผม มองทั้งเดือนไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะครับแต่เดือนหน้าโอเคว่าเราอาจจะมีแรงหนุนเรื่องความคาดหวังเรื่องดอกเบี้ยนะครับเพราะนั้นก็เราคงไม่ได้ลงต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มากหรอกครับ
ค่ะ หุ้นที่เคยแนะนำอยู่ต่างๆ ปัจจัยพื้นฐานดีรวมถึงมีปันผลสูงยังคงถือได้ไหมคะ
ครับ ก็ทยอยขายทางกำไรดีกว่าครับแล้วก็หันมาเลือกโฟกัสหุ้นแค่เฉพาะตัวรายตัวเท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดตลาดมีปัญหาเดี๋ยวเราจะออกกันไม่ทัน
ค่ะ สุดท้ายนะคะ กลุ่มของพลังงานมุมมองสถานการณ์ล่าสุดของธุรกิจมองยังไงคะ
ก็ยังมีความผันผวนนะผมว่านะเพราะราคาน้ำมันก็มีโอกาสพลิกกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยปรากฏว่าปตท.
ยังประกาศขึ้นราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศอีกนะครับล่าสุดก็ขึ้นอีกแล้วนะครับกลายเป็นขึ้นสามครั้งติดต่อกันภายในเวลาอันสั้นเท่านั้นเองนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เลยคิดว่าก็น่าจะยังถือต่อได้นะครับ
ค่ะ อ่าขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณประกิตสิริวัฒนเกตค่ะ ผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชีย พลัสนะคะ มองว่ากรอบของเส้นเด็กค่อนข้างจะจำกัดนะคะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ค่ะ จะเป็นแนวต้านนะคะ ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ถ้าหลุดไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ จุดค่ะ Selective Buy เลือกหุ้นเป็นรายตัว เลือกอิชิตัน และหุ้นเฮสนั่นเองนะคะ เป็นหุ้นเด่นในวันนี้ค่ะ หมดเวลาของรายการ Stop Loss แล้วนะคะ อย่าลืมไปชมคลิปวิดีโอย้อนย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ช่วงนี้หมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ